ตั้ม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มแมวกวักกันนะคะ
เอากล่องไหนก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เอามาเดี๋ยวมาแกะให้แกะจากใต้ตูดด้วยกัน
กล่องนี้ก่อน
เผื่อได้ซ้ำ เสือ
เอองั้นเราแกะตรงนี้นะ
เดี๋ยวสิแกะใต้ตูดดีกว่า เวลามีอะไรซ้ำจะได้เอาไปขายเขา
เอาเมื่อกี้บอกให้แกะไงเรา
เอามือ
ต้องเป็นคนแกะไม่ใช่เหรอ
นี่ไงก็เดี๋ยวผิงให้ผิงสุ่มไง ให้ผิงเป็นคนสุ่มไงป้าเป็นคนแกะให้เฉย อืม อือหือโอ้โหสุดยอดเลยกาวเหนียวมาก นะดูกาวก่อน
ดูการ์ดก่อนนะ อะ
อ่าโอเคแกะแล้วหนึ่งกล่อง
แบบนี้มันแบบ
ไหนดูดิว่าจะได้ตัวอะไร แกะถุงเลยยังไม่ต้องมองการ์ด แกะถุงเลย
อันนี้ไม่ได้มองการ์ดนะยังไม่ได้มองมันกลับด้านอยู่
โอเค
แต่ที่เรารู้ว่ามันเป็น
ผิงอยากได้ตัวอะไร
ตัวสีชมพูน่ารัก
ตัวสีอะไรนะ
สีชมพู
สีชมพูเหรอ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ไหม
เออที่เก็บมันอยู่นะ
ลุ้นเลยว่าจะได้ไหมสีชมพู
เฮ้ยเราเห็นมันเป็นสีขนสีม่วง
ไหน
ขนม่วงเลยมาแต่ไกลเลย
ใช่เหรอไม่ใช่แล้วมันอยู่ในถุงจะเห็นได้ไง
เห็นได้สิมันเป็นรูหาที่แกะ
ไหน
นี่ไงว่าแล้ว
สีอะไร
สีม่วง
สีม่วงไหนโชว์ดิ โอ้โห
<laughs> อ้วนจังเลย
ไหน หน้าอยู่ไหนหน้าเขาอยู่ไหนหน้าอยู่นี่หน้าอยู่นี้นี่
น่าอยู่ในกล่อง เอ้า เปลี่ยนตานะอันนี้คือคอนแทคเลนส์
อ่าเปลี่ยนตาได้ด้วย โอเค เดี๋ยวนะ
โอ้
โอ้โห
นี่ไงกันเนี่ย
มีหน้าด้วย ใส่ยังไงเนี่ย
ใส่ไปไหม เมียวเมียวเมียว เปลี่ยนเลนได้ด้วย มีเลนด้วยนี่ไงเขาแถมอันนี้มาด้วย ฟ้าเขาแถมตามาให้ด้วยตา
อืม
อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะ
อะไรนะเดี๋ยวรอป้าสักหน้าก่อนมันนึง
ฟ้าจะเอากล่องเก็บไว้ปะ
อะไรนะ
ฟ้าจะเอากล่องเก็บไว้ปะ
กล่องเก็บสิ
โอเคงั้นเราใส่ ตาแต่ละอันน่ารักมากเลย ใส่ได้ยัง
ยังเลยใส่ยากมากเลย
อืมทำไมอันนี้นุ่มมากเลยอ่ะ
อืม
ป้าทำไมอันนี้กุดอันหนึ่ง
ไหนกุด
เนี่ย
อืม
ไม่เป็นไร เนี่ยมันจุด
ตัวเบลอเลยไหนนั่งนั่งวันนี้
ดูหางหน่อย ตัวมันใหญ่จัง
อืม
ใส่ได้ยัง
ใส่แล้วแต่มันใส่ยากมากเลย ไหนอันนั้นเช็คการ์ดก่อนว่าได้สีอะไร
ได้ได้สีม่วงดูแล้ว
แมวกวัก
กวัก
อืมโอเคได้สีม่วง นี่อีกอันหนึ่งถิง อืม ไหนเช็คการ์ดก่อนนะ
ขอให้ไม่ได้ตัวซ้ำนะ
เออ
โอ้โหแสดงว่าเคยแกะแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่เคยปลาเพิ่งแกะไง
ไม่ใช่หมายถึงเหมือนมีคนเคยแกะไงก็ไม่รู้
ปลาเพิ่งแกะเมื่อกี้ค่ะ ได้สีอะไร
อะไรตัว
เช็คการ์ดก่อน
อ๋อเหรอ
เช็คการ์ดก่อน
การ์ด อยู่ในกล่อง อู้
สีอะไร
ไม่
สีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้าโอ้โห แกะถุงเลยไหม
เก็บเลย อ่ะ มา โอ้ฟ้าเลย
ดูสิ โอ้โหสีฟ้าเลย นี่สีม่วง
เสียง เสียง เอส พี อาร์
อืม
โอ้ตาฟ้าเลยอ่ะ
เงาไหนแกะก่อน
โอ้ไม่ได้ตัวสีชมพูยังอย่างน้อยก็ได้ตัวที่ชอบนะสองตัวนี้เราชอบ
ใส่ โอเค
อันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อมันเปลี่ยนตาได้เลย
ก็ใช่ไง นั่นไงโอ๊ย ตื่นน้ำพอดีกันนี่
โอเค อันนี้สีฟ้า
สีฟ้า
อันไหนน่ารักกว่ากันเห ม่วงกับฟ้า โอเค
โอ้น่ารักเหมือนกันเลย
ก็ขอรีวิวกันเพียงเท่านี้ผิง
นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผิงผิงพาด้วย ให้ผิงผิงพาเที่ยวด้วยนะคะบ๊ายบาย